คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของฮ่องกง ตลอดทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ตึกราบ้านช่องต่างๆ หลังจากเปิดประเทศหลังจากโควิดผ่านพ้นไปแล้ว บรรยากาศการท่องเที่ยวก็ได้กลับมาเริ่มที่จะคึกคักเหมือนเดิม เราจะเห็นว่าตลอดถนนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วก็คนฮ่องกงเอง เดินออกมาเที่ยวกัน การจราจรก็เริ่มคับคั่งมากขึ้นนะคะ บรรยากาศรอบๆเนี่ย จะเห็นว่ามีรถสวยๆ รถไฟฟ้ารถยี่ห้อดังๆดีๆเยอะมากๆ การข้ามถนนที่ฮ่องกงนี่ก็สบายมากเลยนะ ดูจากสัญญาณไฟ ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบดีมากๆนะคะ ถนนหนทางก็สะอาดเรียบร้อย ป้ายบอกทางก็ชัดเจน บรรยากาศยามเช้า เราก็จะเดินไปหาอะไรทานกัน พลาดไม่ได้เลยเวลามาฮ่องกงก็ต้องเป็นติ่มซำ หรือบางคนก็จะเรียกว่าหยำฉ่านั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นตู้หยอดเงินสำหรับจอดรถนะจ๊ะ การจอดรถที่นี่ก็จะต้องมีการหยอดเงินด้วยนะคะ นี่รถสวยมากเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่รถไฟใต้ดินหรือ MTR ของฮ่องกงนะจ๊ะ การเดินทางที่นี่สะดวกสบายมาก มีรถไฟ มีรถเมล์ ป้ายบอกทางก็ดูง่าย ไม่สับสนเลยนะจ๊ะ อยากไปสถานีไหนก็ดูตามป้ายข้างๆตัวรถไฟได้เลย ถึงสถานีที่เราจะลงก็จะมีไฟกระพริบ พี่ๆของเราก็มากันเป็นครั้งแรกนะคะ รู้สึกประทับใจมาก ตอนนี้เราก็มาถึงร้านช้อปปิ้ง
对，
ชอบที่จะมาดูน้ำหอมกัน
เฟอร์กาโม 600
ส่วนใหญ่เราพบว่าน้ำหอมที่นี่ราคาสูงกว่าเมืองไทยนะจ๊ะ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วก่อนที่จะมีโควิด เรามาซื้อน้ำหอมที่นี่ในราคาถูกมากๆ
ก็ยังว่าแหละเขาอะ
มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเลย ดมกันจนเวียนหัวกันไปเลยจ้า แต่สุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ดี เราถูกใจก็จัดไปสิจ้ารออะไร พี่ๆของเราสองคนก็จัดมาเช่นกันค่ะ น้ำหอม น่าจะเกือบ10 ขวดได้นะคะ
ไม่ชอบไม่ชอบอ่ะ
เลือกกันไปเต็มที่เลยจ้ะ ดมกันให้เวียนหัววนไปจ้ะ ตอนนี้อยู่ในเขตวอมเปานะคะ นี่เซอร์ไพรส์ก็คือเราพบห้างบิ๊กซีของประเทศไทยอยู่ที่ฮ่องกงด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาถึงย่านช้อปปิ้งนะจ๊ะ มงกก และชิมซาชอย ทองก็มีนะจ๊ะ ใครเพลินๆอยากจะช้อปปิ้งทองกลับเมืองไทยก็ไม่ว่ากัน ถนนคนเดินก็มีร้านรวมต่างๆก็เปิดดึกเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็ยังเปิดกันอยู่ เดินมาในย่านมงกก Sneaker Street ถนนที่ขายรองเท้าผ้าใบ มีให้เลือกเยอะมากๆ แบรนด์ดังต่างๆ Nike Adidas Onitsuka จัดไปค่ะ Converse ก็มาคนที่นี่นิยมใส่รองเท้าผ้าใบกันมากเลยนะคะ ไนกี้จะเยอะที่สุดเลย แล้วก็มี New Balance Reebok หลายแบบเลยนะที่ไม่มีในเมืองไทย ราคาก็บางรุ่นอาจจะถูกกว่าไทยนิดหน่อย 300-500 แต่บางรุ่นก็แพงกว่านะ เลือกกันดีๆ เล็งกันไว้เลยนะจ๊ะ เช็คราคากันมาจากเมืองไทยก่อน พอมาที่นี่เราจะได้รู้ว่าเราจะได้ซื้อในราคาที่ถูกกว่าหรือเปล่า แบบเยอะแบบสวยจริงๆโอ้โห อลังการล้านแปด ตึกสวยๆเท่มาก ตรงนี้เป็นย่านเซ็นทรัลนะ เป็นโซนธนาคาร เป็นแหล่งฮวงจุ้ยที่ดีมากๆของฮ่องกงเลยแหละ ป้ายบอกทางก็เห็นชัดเจนนะ จะไปไหนก็ดูป้ายบอกทางกันง่ายๆเลย ตรงนี้เป็นตึก Exchange Square แล้วก็ตรงใต้ตึกเนี่ยก็จะเป็นสถานีขึ้นรถบัสนะคะ เราจะไปตรงไหนก็ได้ อันนี้เป็นรถราง รถแทรม2ชั้น หรือเรียกว่าชาติงติง เป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮ่องกงเลยนะ จะมีให้เห็นในย่านเซ็นทรัล ใครมาฮ่องกงอย่าพลาดที่จะลองขึ้นรถชาติงติงหรือรถรางนะคะ เหลืออยู่ที่เดียวในโลกนี้แล้วนะ ในเอเชียนะ ส่วนทางอเมริกาก็มีที่ซานฟรานซิสโกนะจ๊ะโซนนี้เป็นโซนธนาคารนะคะ เป็นแหล่งฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลยแหละ เช้าวันนี้เราก็จะพากันไปแถวเซ็นทรัลมาร์เก็ต ไปหาอาหารเช้าทานกัน ขึ้นมาข้างบนก็จะมี convenience store kiosk ขายอาหารเช้าแบบแซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ ฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ร้านกาแฟ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ มาซื้อไปทานกัน ตรงนี้เป็นตึกเซ็นทรัลมาร์เก็ต ซึ่งอยู่ตรงกลางของเขตเซ็นทรัลเลยนะคะ เป็นแหล่งฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลยโอ้โห เป็ดย่างน่ากินเวอร์ หมูแดงก็ฉ่ำ โอ้โห เป็ดย่างห่านย่างจัดไปค่ะ หมูแดงหมูกรอบ นี่แหละค่ะ เอกลักษณ์ของอาหารฮ่องกง ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นบะหมี่นะจ๊ะ นัมกีนูโดลอยู่แถวเขตเซ็นทรัลนั่นเอง ใกล้ๆกับเซ็นทรัลมาร์เก็ตเลย เช้านี้เราคงต้องฝากท้องไว้ที่ร้านนี้กันก่อนบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะ ที่นี่เราต้องบริการตัวเองนะจ๊ะ เลือกเมนูที่ต้องการก่อน
หลากหลายมากเลยนะ
มีจัดเป็น combo set breakfast set lunch set มีให้เลือกทุกแบบเลยนะคะ แล้วเสร็จเลือกเมนูได้
ถ้าอยู่เป็นเขตเซ็นทรัลนะคะ
เลือกเมนูเสร็จแล้วก็ไปจ่ายเงิน จากนั้นก็ต้องมารับอาหารด้วยตัวเองนะจ๊ะ
แถวเซ็นทรัลนะคะ
ดูหมายเลขในใบเสร็จได้เลย
เราต้องสั่งออเดอร์ที่ด้านหน้าของร้านก่อนนะคะ เลือกเมนูเสร็จปุ๊บจ่ายเงิน จากนั้นก็มารับอาหารด้วยตัวเอง โดยที่เราก็ดูที่หน้าจอ scoreboard นะคะ ฝั่งสีแดงก็จะเป็นหมายเลขของอาหารที่กำลังเตรียม เราก็ดูในใบเสร็จเราว่าของเราหมายเลขอะไรนะคะ อย่างของเราตอนนี้ หมายเลข 86 ก็กำลังเตรียมอยู่นะคะ ถ้าเสร็จแล้วมันจะออกฝั่งขวาของเราเสร็จแล้วค่ะ
อิ่มท้องและก็ไปเที่ยวกันต่อ ตอนนี้เรามาโผล่อยู่ที่หน้าทะเลหาดลีเพาช์เบย์ เพื่อจะไปกราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมและเจ้าแม่ทับทิมที่ริมทะเลนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมานั่งเล่นที่ริมชายหาดมาทำกิจกรรมต่างๆกันมากมายเลยนะ และที่แตกต่างจากเมืองไทยก็คือเขาจะเอาเต็นท์มากางกันอยู่ที่ริมทะเลแบบนี้เลย แล้วก็เปิดเพลงฟังกันในเต็นท์นี่เห็นไหมจ๊ะแบบนี้เลย ส่วนใหญ่เป็นชาวฮ่องกงและชาวฟิลิปปินส์ที่มาทำงานในฮ่องกงนะคะ จะมีเต็นท์ต่างๆกางอยู่ใต้ต้นไม้เยอะมากๆ เที่ยวทะเลกันเสร็จแล้วขอพรเจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วเราก็กลับเข้ามาในเมืองกันอีกครั้งหนึ่งจ้า
สวย Standard Chartered ลมมันก็จะพัด
ตรงนี้เป็นตึกห่างเสงนะคะ ตึกธนาคาร จากนั้นเราก็จะขึ้นรถบัส
แค่นั้นเลยอ่ะ
ไปทัวร์ฮ่องกง city tour ด้วยกัน
แถวนี้ก็อารมณ์เหมือนสุขุมวิทสีลมบ้านเราอ่ะ
บรรยากาศเมืองฮ่องกงก็แบบนี้ละจ้า คนเยอะแยะมากมาย เมืองเล็กๆประชากรหนาแน่น จะสร้างอะไรก็ต้องขึ้นแนวตั้งไว้ก่อน จะมีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย กลับเข้ามาในเมืองเราก็ไปเดินเล่นแถว street art ถนนฮอลลีวูดโรดกันนะคะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นย่านเมืองเก่า เราจะเห็นความเป็นฮ่องกงแบบดั้งเดิมจริงๆเลย ดูสิคะ ตากผ้ากันอารมณ์นี้เลยนะจ๊ะ ถนนเขาก็จะเป็นเนินๆแบบนี้ สองข้างทางก็จะมี street art สวยๆให้เราแวะถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย ใครชอบงานอาร์ต อยากเห็นศิลปะหรือความเป็นเมืองฮ่องกงแบบเมืองเก่า ต้องมาที่แถวฮอลลีวูดโรดเลยนะจ๊ะ ยามค่ำคืนเราก็ต้องไม่พลาดที่จะขึ้นมาที่วิกตอเรียพีค ชมวิวอ่าวฮ่องกงกันจ้า อ่าววิกตอเรียนะคะ เราเดินทางด้วยรถเมล์หรือรถบัสนั่นเองนะคะ เป็นรถบัส2ชั้นสาย 15 จ้า ไม่ว่าจะขามาจากในตัวเมือง หรือขากลับก็ใช้สาย 15 ได้เหมือนกัน ต่อคิวขึ้นรถอย่างมีระเบียบใช้บัตรออคโตปัสแตะด้านหน้า แล้วก็ไปหาที่นั่งกัน เราชอบนั่งชั้น2เพื่อให้ดูวิวกันนะจ๊ะ ยิ่งใครโชคดีได้นั่งหน้าสุดนี่เจ๋งไปเลย กลับเข้ามาถึงในเมืองกันแล้วจ้า ก็มาช็อปต่อดูบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองฮ่องกงเมืองที่ไม่เคยหลับไหล
แกอยากถ่ายรูป
ผู้คนมากมายทั้งมาหาข้าวกิน ทั้งมาช้อปปิ้ง มาเดินเล่น
ดารามากินเต็มเลย
โอ้โห ร้านนี้มิชลินสตาร์นะจ๊ะ ดารามากินเต็มเลยจ้า เราก็ไม่ได้ชิมเหมือนเดิม แล้วเราก็เห็นห่านย่างอีกแล้วทุกคน
ดูก่อนนะ มีอะไรบ้างนะ
เลือกกันไม่ถูกเลยจ้า ห่านย่างหมูแดง อุ๊ยร้านนี้ก็ดูดี อาหารเป็นเซตเซต ซูกิยะก็มีนะจ๊ะ ใครอยากกินอาหารสไตล์ญี่ปุ่นก็จัดไปเลยจ้า เมนูพลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นติ่มซำหรือหยำฉ่านั่นเองนะจ๊ะ ร้านนี้ราคาดีมาก อยู่แถวย่านจอแดน เริ่มต้นประมาณเข่งละ 20 เหรียญ แต่เข่งใหญ่นะจ๊ะ ปริมาณเยอะใช้ได้เลย
สวัสดีเช้าวันที่3จากฮ่องกงค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะโอ้โหตื่นเช้ามาเราต้องนี่เลยจ้ะติ่มซำก่อนเลย เราบังเอิญเดินมาเจอแถวแถวสถานีจอแดนนะคะตรงสี่แยกจอแดนฝั่งใกล้ๆทางออกซีนะคะ ก็เดินเข้ามาในซอยนิดนึง ด้านหน้าซอยเนี่ยจะมีจุดสังเกตก็คือร้านแมคโดนัลล์นะคะ ซอยนี้เลยมีร้านแมคโดนัลล์อยู่ข้างหน้าตรงเข้ามานิดเดียวค่ะ จะเจอกับร้านเป็นแบบ คล้ายๆเป็นหัวมุมอย่างนี้เลยนะคะ ขายติ่มซำแบบว่าต้องโตนะคะต้องซื้อกลับไป หรือว่าใส่เป็นกล่องพลาสติกให้ นี่นึ่งกันสดๆและราคาคือดีงามมาก นี่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีฮะเก๋า ขนมจีบหมู ตีนไก่นึ่งเต้าซี่นะคะก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งก็ซาลาเปาไส้หมูแดงนะคะหลากหลายมาก เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกัน อันนี้เป็นอะไรนะ เรียกว่าหำซุยกบข้างในมันจะเป็นอะไรเอ่ย
ครับเป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็หมูสับ
ร้านนะคะ สไตล์สีเขียวนะคะ แถวจอแดนนะคะไปลองชิมกันเลยค่ะ
อร่อยจ้า ชิมแล้ว
โอเคจ้าโอเคจ้า
ถ้าจะเหลือเป็นซากอารยธรรมแล้วค่ะ เป็นฮะเก๋าขนมจีบกุ้ง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะคะแล้วก็ตีนไก่ค่ะ ที่เราลองแล้วว่านุ่มเปื่อยรสชาติดีส่วนฮะเก๋าเนี่ย อันนี้มันจะแบบพองนุ่มใช่ไหม รสชาติเป็นไงคะเค็มๆหวานๆไหม ส่วนอันนี้ฮะเก๋ากุ้ง คือลูกโตมาก ในนี้มีกุ้งสองตัวเลยค่ะ นี่เป็นชุดอาหารเช้าสไตล์ฮ่องกงนะคะก็จะเป็น fish fillet ก็คือเป็นเนื้อปลา ขนมปังทาเนย scrambled egg ไส้กรอกค่ะ ทานคู่กับชานมร้อนๆนะจ๊ะ ชิมเลย
ไป
เจ้าของออเดอร์ให้ชิมก่อนเลย ซอกหลัง ได้ เป็นบะหมี่ค่ะ คือจริงๆมันไม่ใช่บะหมี่เนาะ เป็นเหมือนเส้นหมี่มากกว่า เส้นหมี่ขาวนะคะ ทานกับหมูแดงแบบนี้จ้า มาทานก่อนนี้ นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง
เป็นไงบ้างสมาชิก
เป็นไงคะสมาชิก บอกคนผู้ชมหน่อย
มันอร่อยหรือไม่อร่อยหรือว่า มันไม่ไปไหนเลยหรือว่า มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อันนี้อร่อยพี่ยันบอกว่าอันนี้อร่อยจริง มาถ่ายภาพกันสิคะ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีตรวจคนเข้าเมืองนะคะของฝั่งมาเก๊าหรือที่เรียกว่า HZMB มาเก๊านะคะ ก็เราข้ามมาใช้เวลาประมาณ 45 นาทีด้วยการนั่งรถบัสคันนี้เลยค่ะ บริการดีขับนุ่มนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยในการเดินทาง
สะอาดมากๆ
นี่รถบัส2ชั้นแบบนี้นะคะ ได้แบบถึงแล้ว พอเราเข้ามาที่ข้างในอาคารแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปกรอกใบตม. ผ่านออกจากเมืองฮ่องกงเพื่อจะข้ามไปมาเก๊านะคะ ก็จะอยู่ตรงเสานี้นะคะ เขาจะมีกระดาษแบบฟอร์มเอาไว้ให้ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลก่อนค่ะ พอเราเข้ามาถึงในอาคารนี้แล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะออกจากประเทศฮ่องกงข้ามไปฝั่งมาเก๊านะคะ โดยที่เราใช้ตัวใบตม.ตอนที่เราเข้าประเทศมานะคะ มันจะเป็นใบก๊อปปี้แบบนี้นะคะ ก็ใช้ใบเดิมนี่เลย ยื่นพร้อมพาสปอร์ตตรงเจ้าหน้าที่ตม.ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครทำหายไปก็ต้องมากรอกใหม่นะคะ ตามข้อมูลที่เราพักอาศัยอยู่ที่ฮ่องกง แล้วก็ยื่นใบเนี้ยให้กับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นได้เลยพร้อมกับพาสปอร์ตค่ะ
ก็เหมือนกับบ้านเรา
แล้วก็แบบ no no เลย
ถ้าคนหนุ่มก็จะนั่นแต่ถ้าคนแก่เขาเปิดไม่เป็นเขาก็จะเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละ
ให้เปิด GPS